ไม่ขึ้นไป เอาละค่ะโมชิโมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ เอออยู่กับ Gibpuri Ch ในเกม Minecraft นั่นเองนะคะ โอเค พอดีเมื่อกี้ไปลง Armadon Mine นะคะ แล้วก็ ไม่จริงๆไม่ได้กะจะอ่านนะคะ เพราะว่ายังไม่หายหวัดเลยนะคะ ก็นี่คือขากลับแล้วนะคะ โอเค แต่ว่า เว้ยกดไหนนะ โอเค นี่ ของที่ได้มาจากการลงเหมืองนะจริงๆมีเยอะมีแร่หลงแร่เหล็กเพียบ มีทองมีนู่นมีนี่ แต่ปรากฏว่าคลิปยืนกำลังยืนดูคุยกับน้องอยู่ดีๆ creeper เดินข้างหลังระเบิดบึ้ม ตายทั้งคู่แล้วแต่แล้วตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยมันอยู่ไกลบ้านมากๆ เลยกลับมาไม่ทันพอกลับมาของก็หายหมดแล้วแต่พอของหาย เดินไปถัดไปอีกหน่อย ก็เจอหีบหนึ่งอันพอดีแล้วมันก็มีของสี่อย่างนี้อยู่ในนั้นนะคะพอได้มาปุ๊บก็เลยจะกลับเลย โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายฉากกลับแล้วกันนะคะ ไม่ได้ใช้ถ่ายฉากบู๊เลยแบบว่า โอ้โห สุดๆอะ โอเค อ้าว โอเคค่ะไปขึ้น ขึ้น ขึ้นดิ เออเอออะ โอเค เชง
มาเดิน
หน้าตาแม่งเหมือน เหมือน เอ่อ เอส ซี พี หนึ่งหกแปดอะไรสักอย่างอ๋อ เอ๊ะใช่ป่าวะจำเลขไม่ได้ อุ้ยขอโทษ
อ้าว
อุ้ยตาย
อ้าว อ้าว
เฮ้ยเชนถอออกมาหายใจดิ
อ้าว
ไม่ได้ให้ลงไป โอ้ยลาก่อน เนี่ยเอาหัวออกมานอกน้ำแบบเจ๊อะ โอเค
ขึ้นไม่ได้
เสียงคลิปอาจจะแตกแตกแตกแล้วค่ะ <coughs> โอ้ยผมว่ายังไม่หาย ไอแอะ โอเค แต่ว่าดีขึ้นเยอะแล้ว
รอด้วย
เวลาเป็นหวัดห้ามกินน้ำเย็นนะคะเอา ส่วนน้ำตรงนี้ อันนี้นี่เป็นจุดที่ไกลจากบ้านมากๆ จะเห็นได้ว่าที่นี่คือที่ไหนกันวะ อ๋อ แล้วที่อยู่มาอัดตอนนี้นะคะ ก็เป็นเพราะจริงๆไม่รู้เป็น คลิป คลิป คลิปสามเป็นอะไร เออ ไม่ใช่ดิ เรียกว่าอะไรนะ เออ ใช่ คลิปที่สามอะไม่รู้เป็นอะไรนะคะ มัน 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 เอ เสียงมัน หายไปอะ แก้แล้วก็ไม่ได้อะ ก็เลยไม่รู้ทำไง ก็เลยแบบ แม่ง ช่างแม่ง เฮ้ยอย่าพึ่งดิ เดี๋ยวขอไปเอาใบบัวก่อน พอดีแถวบ้านมีช้างตายเลยจะเอาใบบัวไปห่อ ไม่เกี่ยวเลย เคเค เฮ้ย เชงอย่าระวัง เรือแตก แล้วเชนจะกลับยังไง
มันมีสองอย่าง
ฮะ
มันมีสองอย่าง
โอ้ย ทำไมต้องทำเรือให้แตกด้วย
ออกใจถึง
เอาใบบัวไปตกแต่งบ้าน บูปะ
เยอะหนีเยอะหนีหนีทำไมหนีทำไมไม่ต้องหนี
ตูปาปูปีปีปาปู
หนี เจ๊
ซาโยนารา
อ๋อนั่นตัวไงไม่มีอะไรเลย
โอเคเดี๋ยวเรารอ
อะไรแล้ว
รอน้องขึ้นเรือนะคะ เร็วๆชิงเอ๋ย <coughs> เฮ้ย เอ้ย
พูดจริงบ้า
เรือผีสิง อะ อาจะอะปะปะปะ
พี่ก้อย
โอ้ ช่างเป็นวิวที่งดงามเสนี่ก็ไรดีก้อนเมฆเหลี่ยมได้ลูกสวยงามจริงๆเลย
สันแม่งเลยสันแม่งเลย
โอเค เห็นไหมคะเราออกเดินทางมาไกลมาก ตอนแรกกะว่าจะหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะคะแต่ว่ามันก็หาไม่เจอ แต่ไม่เป็นไร ลง เอาด้อนไม้แทน ตอนแรก ก็ไม่ได้จะรู้หรอกนะว่าตรงนั้นมีแอมมาดอนไม้แบบเดินเฮ้ยเกาะนี่ทำไมมีหมูเยอะแยะเลยมีใบบัวปลุด้วยก็เลยเดินเด็ดใบบัวเล่นกะจะมาตกแต่งที่บ่อน้ำตรงหน้าบ้านนะคะ แล้วทีนี้ อยู่ๆพอเดินเดินเอ้ยอะไรอะทำไมมันมีเหว ดูดีๆเฮ้ยมีอะไร เป็นไม้ไม้ น้องก็เลยอาสาลงไปดูแล้วก็บอกเฮ้ยมันมีเหมืองก็เลยลงไปดูเป็นอามาอามาดอนไม้เอง แล้วก็ไปเปิดหีบจริงๆเปิดไปห้าหีบแล้วโดน creeper ระเบิดบึ้มหายของของหายไปเกลี้ยงเลยเออ ของหายไปเกลี้ยงเลยแล้วทีนี้ แล้วหีบนี้หีบสุดท้ายก็เลยโอเคเอาแค่นี้ก็ได้วะจริงๆได้เม็ดฟักทองมาด้วยเนี่ยแต่มันหายไปแล้วอ่ะโคตรเสียดายเลยอ่ะ ไม่ได้ใส่ รู้สึกแบบว่าไม่ได้ใส่มด ไม่ได้ใส่มอดไอเนี่ยอะไรนะ ไม่ได้ชิงขับช้าๆหน่อยระวังเรือแตก ไม่ได้ใส่มอดตายของไม่ตกมันลำบากมากเลยอ่ะ โอเคลงเรือปิ๊บฟุบ นี่คือ เชนจะตั้งชื่อว่าท่าน้ำพี่มากนะเอ้ยนะท่าน้ำแม่นาค
ใช่ ไม่น่าเลยอ่ะ
<coughs> โอ้ย ต้นข้าวสุกแล้ว
ไม่น่าส่งเรา
เดี๋ยวก่อน เก็บเก็บ เอ๊ะแล้วเปิดเปิด เปิดหรือยังวะ อ๋อนี่ <coughs> มันตายบ่อยมากเมื่อกี้ก็เลยเปิด เปิด แบบ เพอร์ฟูไว้นะคะขากลับอันนั้นมันไม่ไหวจริงอะไรเนี่ย มือซน โอเคเดี๋ยว โอเค โอ้โหฮะ อืม ปุ๊บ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 ปั๊บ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  ปั๊บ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 
ว้า
ปึ๊บ โอ้ยบ้านเราที่ใส่คิดถึงถึงแม้จะตายกลับมาหลายรอบจนเหม็นขี้หน้าบ้านตัวเองแล้วก็เถอะ โอ้เม็ดเยอะแยะเลย
ย้ายไปอยู่ข้างหลังกันเถอะ
เชงพกที่พรวนดินมาปะ
ดิน
อ่ะ
ไม่
เราเจ้านาอยู่กับควายอุ้ย เดินตกน้ำเลย ขอที่ทวนดินอันนึง อุ้ย ลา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  อืม Thank you ไม่ต้องทำด้วยเหล็กก็ได้นะแหมเสียดาย เหล็กเอาไปทำเสื้อเกราะดีแยงจะได้ไม่โดนตีแรง เดี๋ยวสอน ทำไม่เป็นก็มาบอก อืม อืม เดี๋ยวนะ อุ้ย โอเค ตึ๊ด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  ตึ๊ดฝือ ก็อาจจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วมัน <laughs> อุ๊ย เก็บเก็บเก็บ โอ้ยเดี๋ยวเก็บไปด้วยเก็บไปให้หมด อ่าฮะ ดินมานี่ โอเค เดี๋ยวเรามา ดู quest กันก่อนนะคะ อ่า ได้พูดไปในคลิปที่สองคลิปที่สามไม่แน่ใจแต่คลิปที่แล้วก็ เออกิ๊บบอกว่า จะเก็บ item นะคะ ทั้งหมด หกสิบสี่ ชิ้นรวม เออชิ้นละหก จะเก็บ item หกสิบสี่ ชนิด ชนิดละหกสิบสี่ อย่างนะคะ ก็คือ quest ของ ที่กิฟกำหนดเอาไว้เอง เพราะว่าทำอะไรให้มันมีเป้าหมาย สักหน่อยเนาะ โอเค ตอนนี้ก็ได้มาหมดสามอย่างแล้ว เอ๊ะสี่ สี่รวมอันนี้ด้วย อ๋อฮะ <coughs> โอ้ย ดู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  ดู เอ่อ นะ เออหิมะจะมาป้อนเป็นก้อนๆแล้วก็เดี๋ยว เอาหิน เอ้ยไม่ใช่ เตาเผาเหล็กก่อนนะคะ โอเค อ่าฮะ ปั้น เป็นก้อนหิมะ เอามาดูที่ได้ดี โอเค หกสิบสี่ อะไร อ่า โอเค หก เตอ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  อ๋อนี่ไงกระจก อืม quest ไง อ๋อ ลืมอันนี้ไปวาง อู้ ให้ตายเถอะซาร่า อืม เฮ้ย อะไรเนี่ย โอเค อืม ก็ใช้ได้อยู่นะ มาทำเป็นไอ้นี่ให้หมดเลย
ป้า ไม่จริงไม่จริงโง่
อะไรอะเชง
ยังไม่ปลาเลย
ฮะ
ปลาที่หนูเอามาได้ที่หนูจัดตกได้
เออ
ทั้ง
ตาย
ทั้งสามสิบกว่าตัว
หายใช่ไหม
ใช่
เออ อ๋อ เตียงกิ๊บเปลี่ยนเป็นเก้าอี้วางแทนนะคะ ส่วนเตียงจะไปอยู่ข้างล่าง ไหนนำให้ดู อันนี้เห็ดมันเริ่มงอก นี่เพราะเห็ดในห้องนอนเลยนะเนี่ย ห้องนอนใส่สกปรกมาก อ้าว เดี๋ยว มันได้จะนอน อันนี้คือทางลงไปเหมือง ที่ บอมิไกด์ เฮ้ย คือขุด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 ไปมันขุดไปถึง วาย สิบห้า แล้วมันก็ยังไม่เจอเพชรอ่ะ เจอแต่ ทอง เจอแต่ เหล็กอยู่นั่นอ่ะ หนูไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ย อืม เอ๊ะ อะไรวะ
เออ ตกตกตก โอ้ เฮ้ยเรียกตกปลากันออกมาได้ให้เกียรติดู
อ่า โอ้ย ลืมหยิบเมล็ด ทำไมหรอ ยังตกปลาได้แมงมุมเหรอ
ใช่
แต่ก็ตายหรอก โอ้ยแล้วกิฟ รอบก่อนไปเลเวลสิบหก กลับมาอ๋อนี่ อันนี้นี่เดี๋ยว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  กลับมาเหลือ เหลือเท่านี้อ่ะ อ่าฮะเดี๋ยวเราทำ quest ก่อน อือฮึ โอ้โหหมาเยอะไปปะเนี่ย โอ้ย สีดำพอแต่อันนี้ไม่ตั้งหมดเดี๋ยวไปปลูก เดี๋ยวเราก็ตามล่าไอ้นี่แล้วก็เดี๋ยวปลูกอันนี้ เออเจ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 อ ไอ้นี่นะ เจ๋โอ้เดี๋ยว อืม เจงทำอะไรตกปลาเหรอ แล้วหนูจะเอาปลาไปหมดทำไมเอาไปเอามาเอามาต้นไม้มันอันตรายจะตาย มีสองต้นเองเนี่ยนะ อืม เอาไปดูบ้านอีก โอ้โห อะไรของเชงวะเนี่ยเห็ดเต็มบ้าน ตกปกจริง อ่ะ ดับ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 รุบริบรุบริบ อันนั้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้กิ๊บทำเป็นฟาร์มน้องแกะ ก็เดี๋ยวย้อมสีขนแกะดีกว่า ที่ว่าจะมีการปรับปรุงบ้านแบบว่าปูพื้นใหม่อะไรอย่างนี้แต่จริงๆพื้นมันก็สวยดีนะ แต่ว่าอาจจะปูพื้นใหม่แล้วก็แบบ ทำจากขนแกะอะไรอย่างนี้นะคะ เออ <coughs> เฮ้ย เอาหมึกดำ ดอกแดง เนี่ย โชว์โชว์โชว์ โอเค อ๋อได้สีชมพู อ่ะอุ้ยอันนี้ไม่ต้องอีกแล้วนี่นะ โอเค เลยย้อมสีขนแกะกันดีกว่า ปึ๊บปดีดาดุบดับดาดีดาดีดา อะไรเดี๋ยวอย่าออกนะลูกไม่ให้ออก โอเค ตัวนี้ นี่เย้ แต่ตั้งชื่อสองตัวนี้ว่ามิสเตอร์พิงกี้กับมิสซิสพิงกี้ อ่าฮะ ตั้งชื่อตามสีแม่งเลย หนูมีหนู red หนู black แล้วก็พิงกี้กับ พิงกี้ตัวผู้ตัวเมียเป็นแฝด ส่วนสีขาวนี่คือชาวบ้านเป็นตัวประกอบ อ้อยเหยียบ อุ้ยทำไมมีธนูอยู่อย่างนี้ อืมอ่ะ เข้าตัวอย่างโอเค ไม่เหมือนได้ยินเสียงแมงมุม โอ้ยถังน้ำก็หาย จริงๆแล้ว เผา เหล็กเหล็กเหล็กเอาไว้ โอ้โห นะอะไรก็ได้ไหนแล้ว ปึ๊บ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 
อ้าวจะเป็นใครกันเหรอ
อ่าฮะแล้วก็ นี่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  อ่า เอา นี่ปะโอเค เอาที่มันจำเป็นจำเป็นหน่อยค่ะ เสื้อกางเกงที่จำเป็นมากเลยนะเนี่ย โอ้ตายตายตาย ใส่เบยโหอีฟหมดความโมเอะ อ่า อ่า ทำอะไรต่อนะ อ๋อจะเอาบน บนมือไป ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยทุกวัน ชึบ โตซะลูกโตซะลูกโต ดีมากให้ผลเร็วๆนะลูกนะ
ไม่ถูกกันแน่เมื่อกี้เราไปดูฟางหมูแก่ดิ ไม่เกิดขึ้น
ฮะถึงทำอะไรฟาร์มแกะได้หรือ ทำไมเหรอ
ดูได้ดีมันมีอะไรติดหรือเปล่า
มีอะไรติดอยู่หรือเปล่า
ดูได้ดีๆ จะมีเอ็กอยู่ใหญ่อยู่หรือเปล่า
อ๋อ ถึงไปแอบจับมันผสมพันธุ์ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยไม่ชอบหิมะเลย พื้นบ้านฉกปกหมด โอ้ย เจ็บคอจุงเบย อืมกี่นาทีแล้วเนาะ คงไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่า เออเออจริงก็พูดมากไม่ค่อยได้นะคะเดี๋ยวจะตัดเป็นช่วงๆดีกว่า โอเคเพื่อไฟล์ไม่ใหญ่ด้วย ซิงทำอะไรอยู่อะ
หนูก็รู้ที่มันมีของฝากไว้ให้ น่ารักจุงเบยเลยอ่ะ
ถ้าบ้านมีรูรั่วอย่างนี้นะ ระวังอาเบะเข้ามาตุ๋ย
โอ้มาเลยจะสวยกลับ
โอเคขอบคุณมากมีอะไรให้ตุ๋ยด้วย
<laughs> ดูดิ
อ่า ตอนนั้นกิ๊บเอ้ยเมื่อกี้เดินไปสำรวจตรงนู้นแล้วมันก็ไม่มีอะไร อืมอยากได้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี อะจะไปโดมันกับแครอทจะได้มาเลี้ยงหมูอ่ะ
หมูนี่มันต้องกินอะไร
แครอท
ไปแล้วจ้าที่มาแล้วจ้า
ไม่ใช่ละโอ้เอาแครอทมาฝาก
อยากให้คุณได้กินกิน
มันคงมันคงไม่ใช่เพลงของอายุหรอกมั้งมันก็ไม่ได้เยอะ <laughs> นักนะ
ยกแม่มานี่สิมันนี่นี่มาระเบิดจุ้มมาจุ่มเลยอะจุ่มเลย จุ่มเลย
เติมมึนหรือใครขึ้น
จุ่มเลย
อ่อย
แม่ ไอ้เก๊ของฝาก น่ารักจุงเบยเลยอะ ตามมาดิ ยี่
อ๋อไม่ต้องก็ได้เจงนี่ก็เต็มหลากสีหลายสไตล์แล้วนะ
ฉันเกลียดฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแกฉันเกลียดมาแล้วไม่เอาแล้วมันไม่ยอมตาม
สติดีอยู่ปะเนี่ย
ไม่ดี บอกไม่ได้กลับบ้านไปนอน
ตลกดิ อืมฮะ โอ้ อ้า เท
ฮะ มันคืออะไร
โตแล้วอย่างเร็ว
มันคืออะไรมันคืออะไรมันทำอะไรไม่ไม่
แตงโม
จริง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุบปุ๊บแม่งโตแต่ต่อหน้าต่อตา โหยสุดยอด เอ้ยถอยไปอย่าไปยืนเหยียบแตงโมของกินนะ
เท้ามันไม่ผิด
โหเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นที่กี้เห็นใช่ไหมคะ เอิ่ม
เมื่อกี้โห อีฟ เมื่อกี้สุดยอดมาก
สืบสืบ เชงจะปลูกแตงโมไหม
ใช่
อืม อุ้ย
เกียร์ดีๆเอาไว้
<coughs>
อยากกินเบย
อืม
อืม
ตัวนี้เราทำเป็นแถบแตงโมให้หมดเลยดีกว่า อืม ตอนแรกกิ๊บก็ทำอะไรอย่างนี้ไม่เป็นหรอกนะคะ แบบกิ๊บก็ดูของ พี่ที่เขา เออไม่ใช่สิ ดูของคนที่เขาแคส Minecraft สอนอะไรอย่างนี้นะคะ ถึงจะทำเป็น คนเราไม่ได้ฉลาดมาตั้งแต่เกิดอะ อือก็ต้องดูเพื่อหาความรู้นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันคนที่มาสอนเราอีกทีนี่เขารู้มาได้ยังไง แต่เขาคงมี ที่ที่เขาศึกษามานั่นแหละ เราพร่ำอะไรเนี่ย
นกเลยอะค่ะ
รู้สึกเหมือนพอป่วยแล้วแบบ อึนอะ เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวเราก็ล้อมรั้ว กันไม่ให้อะไรมาเข้าฟาร์ม
โดยเฉพาะหนู
โอ้ยไม่หมายถึงแบบมี monster มากระโดดกระโดดในฟาร์มอย่างนี้ไง
ผีคอแบบแล้วเนี่ย
เริ่มจะมืดแล้ว โอเค เออ เสียงจะเบาเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีไม่มีปัญญาจะ พูดเสียงดังจริงๆอ่ะ อืม อ๋อ เชงอยากจะเลี้ยงไก่ปะ ไก่มันจะมีอยู่แถบแถบนู้นอ่ะ
ไม่อยากเดินใจ
ไกล ก็ไกลอยู่อะ
ถ้าปลาไปถ้าแมวหนูว่าไม่ว่า
อร่อย
ไก่ไม่เอาอ่ะ
แมว พร้อมไหวแล้ว โอเค เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะคะ โอเค
เนี่ยเนี่ย